ยังมยหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยยิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสเกกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทลิเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนะคหเนเกหะวัตุมหิ เกเตภุมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวัจนังสาทโอเมสุนันตุ ธัมมโสนกาโลยัมปทันตาธัมมโสนกาโลยัมปทันตาธัมมโสนกาโลอะยัมปทันตา สัพเพภุมาเทวตายัสสัทธานุปเทวติ
จุดธูป
อืม นิมนต์ ปู่วานอน มาจุดธูปสักหน่อย
สวัสดีครับสวัสดี
คร
ค่ะ
พ่อหน่องนะ
ับ
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
วันนี้ก็จะมาขอแนวทางคุณพ่อเป็นโค้งสุดท้ายเนาะเมื่อกี้คุณพ่อบอกจะอัญเชิญ องค์ปู่วานรท่านมาประทานเลขธูปให้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
พ่อ FC ขอกันมาใช่ไหมครับ
ใช่ FC ขอ เลยจะนิมนต์ปู่วานอน มาประทานโชคลาภ เสี่ยงโชคจุดธูป
ครับ ก็คือตอนต่องวดคุณพ่อก็ได้ปล่อยเลข นิมิตมาแล้วแต่ก็นิมิตเกี่ยวกับเลขศูนย์ใช่ไหมพ่อ
ใช่เกี่ยวแต่กับคนตาย
ครับ
เห็นแต่คนตาย
อืม
นิมิตมีแต่คนที่ตายนานแล้วแหละแต่ไม่เคยได้นิมิตเห็นก็ได้นิมิตเห็นได้เห็นติดติดกันเลย เกี่ยวแต่คนตายเลยว่ามันต้องมีศูนย์ ถ้ามันเป็นปริศนาแบบนี้เกี่ยวแต่กับคนตาย
อืม ครับ เพราะว่างวดนี้จะมีเลขศูนย์นะพ่อเนาะ
ใช่
อืมไม่แน่อาจจะมีเลขศูนย์งวดนี้นะครับ คิดว่าจะเป็นศูนย์อะไรพ่อ
ถ้าศูนย์ก็ไม่03ก็04นี่แหละ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นตัวที่พ่อปล่อยมาตั้งแต่ต่องวดนะพ่อเนาะ
ใช่
เหมือนแบบมีคนมาย้ำให้กับคุณพ่อ
ใช่
อืม
แล้วก็รอบแรกฝันเห็นผู้ชายที่รู้จักกันที่เขาเสียไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อายุเขาเท่าไหร่นะคะ
อายุ84
อ๋อก็เลยเป็น
อืม
เป็น
ที่มาของ084 นะคะ
ใช่ตายก็ศูนย์ก็เลยเป็น084
เออ ครับ
นั่นน่ะ
อืม
มันก็โยงกันมา
แล้วก็ ครับก็ฝันโยงกันมาตั้งแต่ต่องวดแล้วก็มาโยงโค้งสุดท้ายอีกฝันเกี่ยวกับนิมิตเห็นผู้หญิงใช่ไหมพ่อ
ใช่ที่ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงที่เขาเสียชีวิตไปแล้วถูกไหมพ่อ
เขาก็เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ทีนี้เราก็มาตีปริศนามันเป็นปริศนามาตีเราก็ไม่ได้ว่า ถามเกี่ยวกับโชคกับลาภเราก็เลยอยากรู้เลยแล้วว่าเอาเราก็เลยถามไปว่าตายแล้วไปอยู่ยังไงหรือไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถามเขาเขาก็เลยบอกว่า เขาก็ตายไปแล้วมันก็ว่างเปล่า มันก็เหมือนว่างเปล่าเป็นศูนย์อะไรลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นเลยที่เราก็เลยว่า หรือว่าว่างเปล่าเนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์เลยเราว่าผู้หญิงก็สี่เราก็เลยว่า04อีกนั่นแหละ
อืม
ก็ตีปริศนาเป็นแบบนี้
ครับ ก็เลยคิดว่ามันจะมี03กับ04เนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม วันนี้ก็ตั้งใจมาขอแนวทางคุณพ่อเป็นโค้งสุดท้ายนะครับคุณพ่อจะเชิญองค์ปู่มาจับเลขธูปให้
ใช่
นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า องค์ปู่ท่านนี่เคยให้โชคลาภถูกมาแล้ว3ตัวแล้วก็2ตัว
ใช่
นะครับท่านผู้ชมนอกนั้นบอก160เนี่ยออกต่างประเทศ3ตัวตรงๆเลย
ใช่
นะครับแล้วก็ยังมาออกรัฐบาลไทยอีก2ตัว
ใช่
นะครับท่านผู้ชมแล้วคุณพ่อได้นิมิตอะไรเกี่ยวกับองค์ปู่ท่านบ้างไหมครับพ่อ
นิมิตกับปู่วานอนเนี่ยไม่ค่อยได้นิมิตไม่ได้ค่อย นิมิตท่านนานเห็นแต่ตอนที่ให้นั่นแหละแล้วก็ถูกเลยแล้วก็ไม่เห็นอีก นั่นแหละก็ไม่ได้นิมิตทีนี้ก็เลย
อ๋อ
FC ก็เลยบอกว่าอยากให้มนต์ท่านมาเปิดโชคเปิดลาภให้มั่งอะไรอย่างนี้นะ
อืมครับ
ใช่นิมิตเห็นตอน
ครับครับ
นั้นเห็นท่านอยู่
อืมครับถ้างั้นรบกวนคุณพ่อเนาะให้คุณพ่อ
ใช่
นิมนต์องค์ปู่ท่านนะครับมา
แต่ก็
ค่ะ
โปรดภายโชคลาภนะครับให้กับ
จะมนต์ท่าน
พี่น้อง FC ทางช่องของเรานะครับผม
สาธุสาธุสาธุวานอนปเตตายะนัมัสสกะปุรมาเทวโตโยภควายโยปาทายทัสสกะรายนะกัสสกตปะเถ เตตะเรเตโยตังภควาโตติ ครับ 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 คิด เกียเกียเกียเต่าโอ้สังเกียตเกียรุกาเจียนนะฮะสเกยโจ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 จอจำปริจันมัสรา ครับ โรมรัตเกียเรียเจียนเนี่ยอินเปียเปรียงคือจอยานมัสราพระพริเมเอจอกำรัตนมัสกาเปรียเปรียเปรียเอจอจำรัสกาโรเตียนมัตกาโรเตียนมัตกาโรเตียนสัมเปรีย รัตนเทียมกเกียรกายโยตังสังกริยนาติ ถือว่า ตัวจ้าตัวเตียตัวเศร้าวัดชิโนวกาวาชีตีโตเตากูมาเจียเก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 ียเสีย ลาวตัวจะโนอาสิงกายเนมเจียเนมสีเตโตตาตัวโกโบเบียโบปาเจียนากาเจีย
อืมองค์ปู่
เจียวเถาเลียวเทียนที่สีเตโนโมโกเจียโนโกซาโตปะกาโกเจียนโมสี
ครับ
ลาวตะโกลาสเกโรเทียนากาสเรเกติโรมกเจียรุเกีย ลาวเตียเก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 ียเสียโรลาวถั่วเลกเสีย
อืม อืม
ลาวถั่วเสียงไก่ยัวเดียวหวังฉีลาวชัวเตียวหวังเจียวนู่นนากาจัวเหียนเจียเหียนเจียจัวโกตาตาเลี้ยสิงจิงไอ้ชิโกลาวลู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 หวังชัวจีอ่ะ
อืมครับ วันนี้ก็เป็นตัวแทน FC ทางช่องเนาะมาขอพรองค์ปู่ครับงวดนี้ ว่าจะให้องค์ปู่ประทานพรให้3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้องวดนี้
กวักกวักกวักเจียวว่าเจียวว่าชวเลยที่ไหนตัวลายตัวเลี้ยงเตียสิงกิ้ว
จ้าตัวจังหวะคือสิกูลาตัวนาก็เสียแกไปปงปง ปงกุปงกุปงกุมาปงกุมาจัวลา
อืม อ่ะ
จัวลาชัวลาเจ้ารู้สินตัวลา
อืม
เยี่ยมปูจ้าลูกชินเปียวพวกเจี๊ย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 กตี เจี๊ยกตีสูตากูอาจีติว
อ๋อได้แล้วนะครับ
ปุรุเจียโนสิกโลจานุกชาโรกาเยเวเจี๊ยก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 กว่า หรือว่าเตียงเลียงตุ้ยสายตู จันจูเจ้ากูชินัวเจ้ารู้สีตาอยู่กูกากูก็ ลวกเกีย
อืมได้แล้ว
ท่านบอกว่ารวยนะเนี่ยรวยนะ
รวยอ๋อ
จะได้รวยรวยเนี่ย จัวใจจัวเฉียงมัวหลายตีเต่ากุกรู้ตีนาในตุงโบเจ้าเสาลวกเตียเลสีตีกุกุจีเต่ากุสู
อืมครับ
โอ้ สงการรู้สีตายตู
มันจะออกในนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ ท่านบอกว่าอยู่ในนี้โสอะไรยวสี
อืมครับปู่บอกอยู่ในนี้นะครับท่านผู้ชม
สาธุนะคะ
สาธุสาธุครับองค์
วันนี้มาขอโชคลาภและมีเลขธูปแล้วก็เลขความฝันนะคะ
องค์ปู่ องค์ปู่หยิบเลขธูปให้นะครับ ให้ประทานพรประทานทรัพย์ประทานโชคประทานลาภให้กับ FC ทางช่องเนาะ เดี๋ยวให้ปู่จดเลขธูปให้นะครับท่านผู้ชม
ยติยตินานาบู ตุ้มตุ้มปตเรียวสีนากูยาสี จิตตัวโจกูเทียวชาวกาลวนาเลติสีลูกาจิวนาโวจิ เราเที่ยวลักกสีดูกาลังที่สีไม่ติกูตาดูกาพุทธโนโกสี เราไทยรู้สีเราไทยรู้สีตัวเจ้าละ ร่างกายดีต่างกูชาโนกูเทียนากาเจียดากสุ เจี๊ยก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 ตัวเตียนายกูชาโลกาติ เจี๊ยกหลักเสียงไตตูกูลานานาจักติที่สิวายวายเสียงกูไหลตู้เกาจี มาตัวตีเตาโต๊ะโต๊ะเลย
ค่ะ จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มาเป็นพัตวาติเลยท่านบอกว่า
ขอให้มาเลขไทยวันที่ 16 สิงหาคมนี้เด้อค่ะปู่
ได้ มาทั้งหมดเลยนะ
อ๋อมาบนมาล่างครับปู่
ได้นี่เดี๋ยวจะปู่ก็ไปพอปู่ก็ไปปัตตะสีมาติ กุมารก็มาแทนปัตตะโกโรติเลย
อ๋ออันนี้กุมารแล้วใช่ไหมครับ
ทีนี้กุมารก็มาละ
อ๋อกุมารแล้ว
กุมารก็มาบอกแล้วว่าวันนี้นะจะได้ดีโชคดีมีใจสมคำปรารถนาที่เราปรารถนาอยากได้
อ๋อ
กุมารจะบอกอวยชัยอวยโชคให้สาโลกโยสะวันนี้จะได้ดีละโชคดีละ วันนี้ปู่ใหญ่มาจุดตู้ไฟสัมมโนกีโยสะ
อ๋อปู่ ใหญ่ท่านไปแล้วใช่ไหมครับน้องกุมาร
ใต้ท่านออกไปแล้วโสปทังโยวสี
อ๋อ ถึงว่าแบบ
กุมารก็ได้มาสัมปทายาวสะเป็นหน้าที่ของกุมาร
อ๋อกุมารเป็นคนจุดธูป
รักกัตตะโลกัตยาวสีให้ นั่น
อืม
ได้ละ ตำเลย เดินตำเลยแหละตำตึ้มเลย
ตามตึ้มเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ตามตึ้มเลยตมมัดตมมัดเลยแหละ วันนี้นะได้ดีละตมมัดตมมัดตึ้มเลยดูนะ โจจะโจจังเตียกาโลตาติ
ให้มันออก3ตัวเด้อค่ะ
อืมครับ
ใต้ตุมานได้ปะปะปะตานปอนได้แต่ออกทางนั้นแหละ ดูตะตีตุ้มตุ้มตุ้ม
อืมครับ องค์ปู่
กุมารงวดที่แล้วให้55เนาะน่าจะให้52นะคะ
เลย ตา ใต
อืม้
อืมไม่งั้นจะได้3ตัวนะ
ใต้
ห้าห้าห้า
558
ใต้
แปด
แทนน่าจะ
ใต้ เฮ
ให้ 528เนาะ
เออ
ใต้ใต้
กุมารให้558
ใต
ออก้ 852โอ้โหถ้าเกิดห้าเป็น่ 5552นี่ออก
ใช
ก็จะได้โต๊ดนะ
สามตัวตรงเลยโต๊ดเลย
ใช
อืม 528
่
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ
มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าน้องกุมาร
มันต้องดูนะมันดูที่ธรรมดาธรรมดาก็เรียกว่าดมบันดาลเมืองกัมมันมาตี มันก็มีสิ่งที่จัตการโรตะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็ต้องไปตามกาลเวลาของเขานั่นแหละถึงเวลามันถึงเวลามันก็ได้
อืม
ยังไม่ถึงเวลามันก็อย่างนี้แหละมันก็จะติดติดตัดกัดอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยแต่วันนี้นะเราก็ต้องไม่ติดไม่ตัดจะให้ได้เลยละวันนี้นะ
ค่ะสาธุนะคะ
ให้ได้ตักตีตรงๆตักตีแต่ตุมานบอกทางนี้นะได้ตักตี ต่อมาตั้งนานละที่ปูเลยปุ้งเลย
เออเมื่อกี้ปู่เป็นคนจับธูปให้ใช่ไหมครับน้องกุมาร
ดูเลย ได้
อ๋อแต่ว่าน้องกุมารมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ได้ตุมานก็ตามมาตปตาเปตาโตกปติ
อ๋อ ถึงว่าทำไมเสียง
ใช่
แปลกๆเนาะ
ตุมานได้บอกแล้วว่าเวลาปู่มาสัมมนาเมตยวสีก็ต้องรอสัมปทาโยวตังเมื่อท่านมาสัมปทาโยวตะยวตังกุมารก็เป็นหน้าที่เลยหน้าที่ของกุมารทั้งหมดและตอนนี้เนี่ย
อื
สันท
ม
ปตเวเตโยตา
ปู่เป็นคนบอกให้กุมารทำใช่ไหมครับ
ใต้ตุมารก็ตปฏิเวตาให้ สัมมติโยวตาโยหังมันทายาวสีให้
อืม ครับโอ้เลขหกมาแล้วอ่ะตัวนี้จะออกบนหรือออกล่างครับน้องกุมาร
ตูปตวาเตโยตัง โตติ ตัวนี้ตะกุตาเวโตยาตัง มาบน
บน
ใช่
อืม
ปัตเวโตติตังบนปัตเวโตติตังใต้อยู่ข้างบนปัตเวโยติตัง
บน
ปัทเถโรกโยสะ มาอยู่ตั้งบน
ครับ อืม บน
โตปฏิโยวตา
ครับ เอาให้น้องกุมารดูให้หน่อยว่าตัวไหนมันจะออกล่าง แต่ว่าความนิมิตคุณพ่อ
น่าไปดูนะสัมปเตวโตสัมมนามะจาวเตโยสีตุมานะบอกแล้วว่าสิ่งที่อยู่ใน นะสัมปเทวตาเนี่ยถ้าบอกว่ากุมารนะตัวไหนที่จะมาสังกปเตยวสีตุมารก็จะบอกตรงเนี้ย
อ๋อ
ตุมารก็จะบอกว่าเกี่ยวกับศูนย์นั่นแหละอยู่ข้างล่าง
ศูนย์อยู่ล่างอืม
ใต้
ครับ
ตุมารจะบอกได้ให้ได้แค่ตัวเดียว
กุมารชอบ
อยู่ข้างล่าง
ศูนย์อยู่ล่าง
ใต้
นะครับท่านผู้ชม
ถูในนี้แหละในโลกข้างล่าง
อืมในเลขธูปอยู่บน
ใต้
ในกระดาษเป็นเลขล่าง
โอ้ยมาละเอาละปีนี้นะมาทั้งหมดละ เห็นละกรรมปทาเวตาโยกตัง
อืม
เลขหก
โอ้ตัวไหนนั่น66
กัตเวตาโยตากรยนามะเสวติโยตังโสปถังโยสีนามะเอหิ ปูจตสังกัตเวโตละปูตตสาโรกโยสี
กุมารได้ดื่มน้ำแดงได้ยังเนาะน้องกุมาร
โอ้ตุมานเห็นตั้งแต่เอามาให้ละยิ้มปิ๊กเลย
อื
ได้เห็นและสัมปติโยตาโลกัมมะปถาวิยาวเตโร
ม เอา นะครับ
เลขธูปเรามันกลับหัวหรือเปล่า
เป็นปัตริยนาสี ปิติโยวตากายนาคสัง
63
เอโตยัสกะปริยนามะเสโตวเตโสติอิทิโยวต
แต่ว่า
ไม่เป็นไร
า
เลขธูปกลับหัวนะคะวันนี้
กลับหัวไม่เป็นไรได้เหมือนกัน
ปุตตาปตรายนามะโสตังวเตโยโสติอัฏฐากโรตาโยตัง
เฮ้ยมัน จะเป็น39
ยี่ อันนี้เขาจะปัตเทรูละที่จะพูดถูกแล้วนะนี่นะ
อืม
อ๋อครับ
โยสัมมนมะกายโยสังปิติโยสีโลภควาตา
น้องกุมารบอก
ตุมานได้สัมปเทโยวตีสันติโยหังวันทายโยตัง
น้องกุมารอยากได้เต็นท์นะครับท่านผู้ชม
โสตังโสติอิปไตเวตานามะเอหิตังตัสสกาโรโสนคโลยาตาติอิทิโย วาปุโรเตโยสะ
เป็น ครั้งแรกเนาะเลข3เหมือนกลับหัวเลยนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยวินกรรมพูด การเขาเรียกว่าเนี่ยมันจะกลับกันจริงๆแหละตะกาลีกาลนามะ
อ๋อ เอานะครับ39แต่ความจริง9มันต้องอยู่ล่างเนาะ อันนี้กลับหัวเป็นเลข6ซะงั้น <laughs> จากเลขที่อยู่ข้างล่างกลายเป็นเลขข้างบนก็เลยกลายเป็นเลข6
เป็นตั้งแต่ซื้อมาเลขธูปตัวนี้แปลกกว่าเพื่อน
เออ
ปกติสิเรียงเลขลงล่าง
หรือว่ามันจะออก3ตัวบ่ตัวนี้องค์ปู่ท่านจับให้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ รอลุ้นตัวสุดท้าย ถ้าออกตัวนี้ก็อย่าลืมซื้อเต็นท์ให้น้องกุมารด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โซ
น้องกุมารบอกเอาไว้วิ่งเล่น
โซโซโซ โซโซสัมปตการิยคติสัตตการโรทัญญนคติสัมมเนเวเตโยตา
ทำไมควันมันโผล่มาจากพื้น สีหรือเปล่า
นะมะเอหิปุตโรเกโยตัสกะปรยนามากตายโยตัง คือจะบอกเลยสัมมนาเบกาโตยสีนาคายสกะลายนาคะสังกลยนามะ ตัทเถรากลติอิทิโยอปรยตตาเตติอิทิโกปปยวตังภควาเตโยกเตโยสังมา
อืม
ปาเวยาวริยวะตัวนี้ก็เป็นได้แล้วเลยนี่ถ้าไม่เป็น6ก็เป็น9อย่างว่านั่นแหละแต่ตัวนี้จะบอกได้เลย
สามใช่ไหมครับน้องกุมาร
เป็น3ก็ได้เป็น8ก็ได้จะดูนะถ้าออกตัวนี้แหละออกมา3
อ๋อ
4 9 9เนี่ย9 3 4แล้ว6 3 4 แล้ว6 8 4อยู่ตรงนี้แหละนะ
หกสามสี่
ถ้าบอกเลยอยู่ตรงนี้แหละ
อืม 634 684
ได้ ดูดี
อื ม
634 684ใช่ไหมคะ
ได้ได้ อยู่เต้าเทเท่านี้แต่ดูข้างบนเลยบอกกันเนี่ยว่าคือข้างบนเลย แต่ไม่มาล่างแม้แต่นิดเดียวเลยตุมานบอกตนาดนี้
อืม
ตุมานบอกตนาดนี้ล่ะว่าดูตั้งบน
เลข4เลข6
634 34จริงๆด้วยนะครับ
ค่ะ634นะคะท่านผู้ชม
อืมแล้วก็เป็น684ได้ด้วยเพราะว่าเลขเหมือนเลขตัวกลางจะหายไปครึ่งหนึ่ง
ได้เป็นปริศนาโสปตังโยสีโลภกติ
อืม ตัวนี้ออกบนใช่ไหมครับน้องกุมาร
ได้บนอย่างเดียวเลยแต่ไม่มาล่างเด็ดขาดบอกขนาดนี้
อืม
ไปอยู่ข้างบนอย่างเดียว
อืม ครับ อืมต้องระวังตัวกลับหัวด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ934ก็ระวังเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเว็บแรกที่แอดมินเห็นคล้ายๆจะเป็นเลข9นะครับ
ไม่ถ้าได้เป็นปริศนา ตัมปเตวโตระยกตาโตปเตวติสุปตังตาโรกายนามะสันทพุทธติ
อ่าก็โอเค
ดูเอาให้ดีก็จะได้ ก็ดูเถอะยังไงก็ได้นะบอกดูข้างบน
อืม ข้างบน
ตั้งบนอย่างเดียวแต่ไม่มาล่างเลย
อ๋อ ใช่ไหม
ได้ตุมานบอกแต่นานที่แต่ไม่อยู่ล่างเลยดูบนอย่างเดียว
อื ม ครับ
แต่ดูทางด้านนะตุมานบอกเลยมีวงกลมเลขศูนย์น่ะอยู่ด้านแน่นอน
อื
เนี่ย
ม
แต่ตุมานบอกได้ให้ตัวเดียวแต่นี่บอกเลยอยู่ตั้งบน
อืม แล้วกุมารชอบคู่ไหนมากกว่ากันคะ
นาตตะบอกก็โตปฏิโตปตารมะเทวตาพุตเตยวสีนามโมเกวาสีเห็นไหมนะมันเหมือนกันไหมนะเด็กอย่างนี้อย่างนี้
อ๋ออ๋อ
เห็นไหมนะ นะโนเนี่ย
อืม
นะ
684กับ084
เลขตัวนี้นะมันเป็นยัสกาเปโรยัสะ
อืม
บอกได้เลยสัมปรายนามะนี่แหละ
84
ทีนี้มันก็เป็นปริศนาตัวนี้นะ
อืม
เลข8กับเลข3มันแบ่งครึ่งกันเนี่ยตัวเนี้ยแค่เท่านี้เลย
อืม ครับ อ๋อ
แต่แปลกเนาะ
เนี่ย
ถ้าเลข3ก็จะเป็นเลข3กลับหัวนะคะเลขธูป
อืม
หรือไม่ก็ถ้าเลข8ก็คือเขาลบออกครึ่งหนึ่งแต่
น่าเข้าเป็น
อืม
ว่ากลายมาเป็นเลข 3กลับหัวนะคะ
ปริศนา
เหมือนองค์ปู่ท่านจงใจเห็นเป็นเลข3นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ ใช่ เพราะให้เป็นปริศนาอยู่แค่ตัวเดียว
อืม ครับถึงจะลบไป8กลายเป็น3แต่เห็นชัดก็คือเป็น3นะครับ
ได้
ที่แรกนึกว่าธูปเขาผลิตมาแล้วมันกลับหัวทั้ง3ตัว
เออที่ไหนได้ปู่ให้เห็นเป็นเลข3นะครับท่านผู้
ไม่ใช่นะคะ
ได้แล้วก็บอกว่าอยู่ข้างบนด้วย
ชม อ๋อ
บอกเลยว่าข้างบน
ถ้างั้น ครับงั้นแอดมินไม่รบกวนน้องกุมารแล้วเนาะให้น้องกุมารไปพักผ่อน
ค่ะ
สัตเตโรตายตักสาวรมัตถาวตาพุทธเวตายโยสังฆปตาวิทเยเวเตโยสังมรมัตตาวตาปิยาวโรเกโยสัมมนามะทัสติอิทิโยตาตัตตรนามะเสวติติติ รวยรวยรวยละโสปติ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 ตัตติโยตาปัตตวาติ
อืม
สาธุ
รวยสาธุสาธุ
โอ้
นะคะ
ย
เลขธูปชัดเจนนะครับท่านผู้ชม น้องกุมารไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็เลขธูปมาแปลกๆนะคะงวดนี้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเนาะ
6 3 4
ว่าจะเป็น 634หรือว่า684
อืม
ถ้ากลับหัวก็จะเป็น934นะคะ
หรือว่าจะกันไว้ทั้งบนทั้งล่างก็ได้ทั้ง2ตัวก็ได้นะครับท่านผู้ชม กันไว้ทั้ง2ตัวเลยทั้ง634กับ684แต่ว่าน้องกุมารบอกว่าบนนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่แน่มันอาจจะออกล่างก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะตัดซื้อด้วยก็ดี นะครับบางทีอาจจะไม่ได้ออกบนเหมือนที่น้องกุมารว่านะครับบางทีอย่างว่าแล้วเนาะลูกมันกลมๆ
ค่ะ
อาจจะวิ่งจากบนมาลงล่างก็ได้นะครับผม
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ให้ส่วนตัวคุณพ่อชอบตัวไหนพ่อ คุณพ่อชอบ684นะครับท่านผู้ชม684กับ934เดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้กับท่านผู้ชมเลยอันนี้เป็นที่คุณพ่อชอบส่วนตัวนะครับท่านผู้ชม684กับ934แต่ท่านผู้ชมจะชอบตัวอื่นที่ว่าคุณพ่อนิมิตไว้แต่ต่องวดก็ได้นะพ่อเนาะ น้องกุมารบอกว่า0จะอยู่ล่างนะครับงวดนี้03หรือไม่ก็อาจจะเป็น04นะครับ
934
934ที่พ่อชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็684นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมจะชอบตัวอื่นก็ได้แล้วแต่เนาะ ครับไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกัน ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วเลขธูปนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ